แม่น
เอา
ฉันสิจับมือฉันไว้
พร้อมหรือยัง
อ่ะ
ถ้าแดนเซอร์พร้อมแล้วบอกนักร้องได้เลย
พร้อมยังแดนเซอร์น่ะ
พร้อมค่ะพร้อม
ไป5 4 3
มันขึ้นมาจากไหน
สาวเทคนิค
สักชอบก็ให้แม่มาขอ
อย่าเต้น
อย่ารอให้มันนานแล้ว น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อย่าแกล้งให้น้องคอยนานพี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนานเอาแม่ท่อนไป สาวเทคนิค
คมนิตาคมเนี่ยเชยชม
งามนา
ลูกจิตติดอย่างนี้
สาวตาคมหัวใจอ่อนแอถ้าพี่รักแท้ ก็ให้แม่ พอเต้นได้แต่มือกันมาอีหยังแดนเซอร์เต้นบ่พร้อมเพียงนี่
เอา
เอา เอี่ยว
แอนจะให้มือหลุดนะ
แอดลองอีหลาเต้นเปลี่ยนกันนี่ดิเพิ่นบอกว่าเท่าที่ฟ้าเพิ่นให้
แมนแอดจัดมันเลย
มันลองเลย
ว่าอยากขึ้นทอด1,000 บาท
อุ้ยว่าอยากขึ้นทอด1,000 บาทอีหลามา
คาราโอเกะเลย
เร็วๆในนักบอกว่าอยากขึ้นทอด1,000 บาท
1,000 บาทไปไหม
1,000 บาท
ลองสดๆไปเลยเฮา
ลองไปเลย
แมน
เอาแดนเซอร์วะ
เอาค่ะ
แดนเซอร์แม่นางค่ะ1,000นี่เมารุ่มแดนเซอร์ไปเลย
เมารวมเลย
แดนเซอร์ครับ
ครบทีมค่ะ นี่
โอเค
ไปเข้าบ่ได้จริงจังบ่ได้เห็น
บ่ได้จริงจริงบ่ได้จริงจังเลยค่ะ
เข้าบ่ได้เห็นแก่เงินแต่ว่าอยากให้แม่นางฟังเพลง
อย่าบังบีบีอย่าบังบีหนูบอกหนูอ่ะเอาเลยค่ะ1 2 3
เข้าไปทางขวาก่อน
ทางขวาทาง
ไปเลย
อ่ะ ไอจากไปบ่ลาจากคำจากมือนั้นยังจำฝังใจ ยังจำได้ เฮ็ดจังใดสิลืมได้ลง รูปเก่าๆที่เฮาถ่ายคู่ ก็ยังอยู่บ่ลบทิ่มไป ยังเก็บไว้ เดี๋ยว <laughs> หนูอยากว่า
อดีตไม่อดีตไม่ใจ
อดีตที่มันยังฟังใจ อยากสิหนีให้ได้แต่ก็ลืมบ่ได้ สักที ให้ไปเฮ็ดร้านใด อยากเปลี่ยนหัวใจให้เป็นนาฬิกา ย่างไปเรื่อยๆบ่ต้องวนกลับมาให้คืนทอด สิให้ไปซ่อมร้านใด อยากสมใจให้มันกลับขึ้นมา บ่อยากอยู่หมองนี้บ่อยาก เสียเวลาบ่อยากเสียน้ำตา เพราะว่าคือทอ
สุดยอดไปเลยที่เบิร์กนี่ลาขำหางเครื่องคนนะ
แม่นค่ะแม่น
ลืมเนื้อไปเลย
ตัดไปหลงเรือเหลือ 100แม่
ตัดไปลงเรือตัด
แม่
บ่ตัดค่ะเพื่อแอดมินค่ะ
เหลือ 500
เพื่อแอดมินหนูเฮ็ดได้ค่ะเพื่อแอดมิน
ตลกอ่ะ
เพื่อเงินค่ะเพื่อเงินค่ะแอดทองไว้แอดน่ะได้ค่ะแต่ว่าเจ้าของน่ะบ่ได้เด้
แก้ตัวไหมแก้ตัวไหมเอาเพลงใหม่เพลงใหม่
แกตัวใหม่แกตัวใหม่เพลงใหม่ค่ะเพลงใหม่
เพลงใหม่ใส่นี้ค่ะ เดี๋ยว
เพลงใหม่
ใส่นี้ค่ะเพลงใหม่ใส่นี้ได้เลยค่ะ
เพลงใหม่ใจนี้ ไม่เห็นแก่เงินเลยเสียงสูงนะ
เสียงสูง
บ่เห็นแก่เงินเลยค่ะเพื่อแอดหนูเฮ็ดได้ค่ะ
เรื่องเงินไม่ใจแอด
แม่นางบอกว่าเมื่อใส่เสื้อแม่นางแม่นางสะอาดบอกว่าดีใจ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวว่าค่ะ
เขาโอนพรุ่งนี้
นี่บวก300การให้300แล้ว
โอ้
เราต้องการเพลงไหนบอกมาได้เลยค่ะ
แม่นค่ะแม่นแม่น
มีแรงแล้วเราคนว่า เมื่อกี้นี่
ฟังเพลงอย่างอีกบ่คะ
ทีมงานเขาตั้งใจค่ะได้เสือข้างหลัง
แม่
เอา
ตั้งใจค่ะคนทุกคนเห็น
เอาเขาเพื่อแม่นางยายเขาต้องตั้งใจสิเขาไม่เคยคืออย่างอื่น
ใส่นี้ใส่นี้หนูก็ยัง ใส่นี้ เพราะว่าเราบ่ได้คืออย่างอื่นในนี้ค่ะเพื่อพี่แอดมินหนูเฮ็ดได้
แม่
แมนเขาเป็นคนจริงใจอยู่แล้ว
แม่เขาก็ไม่ได้ขึ้นอย่างเลยเขาต้องการแค่ว่าเขาอยากส่งมอบความสุขให้ FC
แมน
แม่นค่ะ
เงิน 1,000ถามว่ามีผลกับเขาบอ
ค่ะ มี
มีค่ะ แน่อยู่เป็นอาทิตย์เลย
คือสิว่าคนยังเฮาเห็นแก่เงินแมนบอแมน
แม่
คนยังเฮาเงินสื่อไถบอได้
ได้
บอพูดแล้วบอพูดแล้วเขาบอกหยอกสุดหรอค่ะเขาบอกหยอกสุดดอก
แมนแมน เพื่อ FC ทุกๆคนม่วนบ่ม่วนบ่ได้เตรียมมาอิหยังก็ได้เบิดละค่ะ
แมน เขาบ่ได้แบบหวังว่าเขาสิได้เงินทองหรืออีหยังเลยเพราะว่าขั้นใดเขากะเอา
แมนค่ะ เอา <laughs> บ่ได้นัดเลยค่ะบ่ได้นัด